สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในเกม Horror เกมหนึ่งนะฮะซึ่งผมอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> ผมอ่าน เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวก็เขียนตามชื่อในคลิปเอานะฮะ ก็เดี๋ยวไปอ่านกันนะครับผม สำหรับใครที่อ่านแล้วก็อย่าลืมบอกผมด้วยแล้วกันนะผมอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ อย่าแถเลยดีกว่า ผมยังไม่อ่านดีกว่า <laughs> โหลดมากู ก็เล่นเลยนะครับ เพิ่งอาบน้ำมาซะด้วย รู้สึกเมาส์จะช้าไปนะครับ
I almost don't remember the island.
Game setting เมาส์โอ เค
It's been a while.
apply ไป โจ๊ะเรียบร้อย
10 years passed since I last
อ้าว มันอินไว้ จะอินไว้เมาส์หา
I came in contact with my dad, so I must find our house and try not to get lost.
พี่ ต้อง no ให้หมดเลยไหม โอเค เรียบร้อย นี่เราคือเรามาตกปลาเหรอ หรือยังไง โอเค เดี๋ยวจะไปทางนั้นกันนะครับ มันบอกว่า follow the road คือไปที่ถนนเพื่อจะไปหาที่บ้าน น่ากลัวศาสตร์ โอเค WSD แล้วก็ Space Bar Shift Run ฮะ C กดคลิกขวาเพื่อซูม กดแท็บเพื่อดู Object ที่เราจะต้องไปนะครับผม กด F เพื่ออะไรวะ eject นะ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที กด M กด M map โอ้โห กี่ part วะเนี่ยเพื่อน พี่น้องครับ กี่ part ครับเนี่ย ไปไกลเลยนะฮะ ผมว่าทำหลาย part แน่นอนเกมนี้นะฮะ กด Shift Tab อันนี้ current object find the house โอเค ตามมันไปนะครับ เฮ้ย มีกระรอกด้วย จัดว่าเด็ดครับผมอ้าว <laughs> กระรอกมึงแม่งมุดดินได้ โอ้โห เป็นกระรอกเวอร์ชั่นใหม่นะครับ อันนี้เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ฮะ เห็นมีคนแจกมาผมก็เลยไปนั่งโหลดแล้วก็เอามาเล่นนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่า horror ผมจะ horror กับมันหน่อยนะครับ เอาอีกแล้ว <laughs> กระรอกแม่งหายไปเฉยเลย โอเคนะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงในการจะตามกระรอกไปปั๊บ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 กูแซงมึงได้กระรอก เฮ้ยเลือดใครเนี่ย
It's getting dark. I need to check those houses.
มีเลือดด้วย สงสัยจะต้อง
They look abandoned, but
expose the
probably should be someone.
village มันคืออะไรครับ มันคือบ้าน คือชื่อบ้านเราเหรอ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปบ้านของเรา ปึ๊บ กราฟิกนี่เรียกว่าเหมือน engine ของ Crysis 3เลยนะครับ <coughs> ไม่ต้อง3หรอก แม่ง Crysis ไหนแม่งก็ใช้ของ engine นี้ โอเค เราต้องทำการค้นของหรือไง กด E กด F สิ เราจะไม่เอาเนื้อเรื่องมันแล้วกัน <laughs> 1923จำไว้อาจจะเป็นรหัสนะฮะ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้คืออะไร มีจานด้วยแฮะ เหมือนจะเล่าเกี่ยวกับ บันทึกโน้ตอะไรประมาณนี้นะครับ มีเปิดเกตเปิดชั้นล่างชั้นกลาง ค่อนข้างที่จะครีเอทีฟนะครับสำหรับคนสร้าง ทำให้มัน อิสระขึ้นนะครับผม นี่ผมปรับสุดเลยนะเนี่ย สุดๆเลย ไปไหน มันให้หาอะไรครับเนี่ย หาระเบิดเหรอ explosive นะมันไม่ใช่ หาอะไรไปเผาป่าวะโอ้นี่ไง <coughs> หลังจากที่ไปบ้านนั้นเสร็จใช่ไหมไปอ่านเนื้อหาแล้วก็ตามมา โหต้องไปอีกบ้านนึงเหรอเนี่ยเฮ้ยมีไก่ด้วยเอาไก่หายไก่หาย กัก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 เอาน้ำมันไก่แล้วก็ไก่นี่ว่ะโอ้ เฮ้ย โอ้โหตกใจ นึกว่าอะไรนี่ผมเล่นกลางคืนเลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะ ไก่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 แหม music ใหม่ของโหน่งนะฮะไม่รู้ร้องแล้วจะติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย <laughs> ไม่น่าติดมั้ง โอเคฮะเราจะไปบ้านกันรู้สึกเหมือนวิ่งแล้วมันละลายตานะฮะโอ้โหเข้าบ้านที frame rate ตกเลยฮะ
This is our family house. I guess I should look around. Maybe I can remember something important.
เหมือนฉันจำเหมือนจะโอ้โห โอ้โห โอ้โห มาไม่สู้ไม่เสียงเลย เฮ้ยเดี๋ยว การกระเดือกเหยียบน้ำมีคลื่นน้ำด้วย เกมนี้นี่สุดยอดครับผม เฮ้ยนี่ก็ต้องเข้าบ้านจริงอะ แม่งดูมืดๆยังไงไม่รู้อะ ไม่อยากเข้าเลยอะครับแต่ต้องเข้าครับผมต้องทำเพื่อคนดูไป กด F เปิดป้าบ ป้าบ เดี๋ยว <laughs> ทำไมเปิดแล้วต้องมืดวะ มันไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ โอเคครับผมผมจะเข้าไปแล้วนะฮะ โอเค
There is a pile of boxes.
ต้องหา กล่องของพ่อเขาเหรอ
That's probably backyard things.
โอเคครับผมจะเดินมั่วแล้วนะ
I need to find it.
ผมจะเดินมั่วละ ผมไม่รู้เว้ย ว่าต้องไปไหน เสียงเพลงแม่งเล้าหรือ แม่งเล้าหรือให้มีเรื่อง แล้วนี่คืออะไร มีไฟฉายให้ไหม ขอสักทีเถอะ เอ้าล็อก
Locked.
my god มันล็อก โอ้ยเพลงแม่งบิ้วอ่ะเพลงแม่งโคตรบิ้วอะฮะ เอาละมึงกูโดนแน่ๆเกมเนี้ยไม่ว่ายังไงก็เถอะ กูโดนแน่ๆครับ ใช่ไหมหมูแม่งเงียบเลยแม่งเงียบใส่ อะไรวะ ให้เราไปไหนเนี่ย เพลงมึงจะเล้าหรือไปไหน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าผมกดอะไรวะผมไปกดเลขหนึ่งอ่ะ เอ้า นี่คืออะไรฮะ อะไร กดเอ้า มีกดเลข2เพื่อมาดูอะไรกันไม่รู้ฮะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะหลังบ้านนะครับหรืออะไรซ่อนตังไว้ โหเสียงเพลงมันเล้าหรือครับ ผมว่าผมต้องหาทางไปแล้วฮะเนี่ย มีทางไปไหมเอ่ยโหนี่ไงนี่ไงนี่ไง โคตรมืดนะครับ มึงมาเล่นทีฮะ แม่ ให้ตายเถอะ นี่มึงกะจะไม่ให้กูมองอะไรเลยใช่ไหม เพลงก็เล้าหรือชีวิตจริงนี่มึงมีเหรอ กูตามโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ แม่งเล่นกูซะแล้วขอไฟเถิดเนี่ยมึงถือไปสิวะเฮ้ยมีขาตัวเองด้วยมึงเห็นขาตัวเองจึ๊กจู้ ไป อ้าวเสียงกระเพาะผมร้องฮะโทษที แล้วให้มาทำไมวะ มึงอย่านะมึงอย่านะ เปิดนั่นไงกุญแจนะ ฉันจะเจอกับเธอเป็นดอกสุดท้าย โอ้โห shit โอ้ my god กูเจออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก่อน เห็นนะกูเจออะไรกูเจออะไร กูเจออะไรเมื่อกี้อะไรวิ่งไป โอ้ my god กูโดนเขาแล้วกูโดนแน่ๆเลยเนี่ยในบ้านหลังนี้ มึงไม่ต้องบิ้วเสียงเลยครับ ล็อกอีก บ้านมึงจะขยันล็อกไปไหนวะเนี่ย แล้วกูจะไปไหนเนี่ย มึงช็อตเข้าไป มึงมาช็อตที่กูนี่มาเอื้อไม่ตาย ถูกไฟช็อตไม่ตายนะ ไปไหนต่อวะเนี่ย ไปทางออกแน่ๆเลยเดี๋ยวดู map ก่อนฮะ อันนี้คือ บ้านของพ่อมันฮะ <laughs> ของพ่อเขานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอซูมออกไปข้างนอกฮะมี3รู้สึกตัวหนังสือสีฟ้านี่จะเป็น Interesting location นะครับผม Primary สีแดงนี่เป็นอะไรเหรอ เป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นอะไรที่ผมมองไม่เห็นแล้วฮะ นี่มึงจะให้กูเล่น Alone in the Dark เหรอคะ แม่งมืดชิบหายครับ จริงๆ เนี่ย โอ้โห แตกคาหน้า แตกคาหน้าเลย น้ำนี่ท่วมเหงื่อนี่ท่วมหน้า กูไปแล้วมึง จะเอ๋ โอ้โห เลือดใครวะเนี่ย โอ้โห กูโดนแน่ๆเลยเนี่ย ยา เพลงมึงแม่งวิวจริงๆ <sighs> คุณผู้ชมครับ เปิดเต็มจอเถอะฮะ ได้โปรด ทิ้งตัวลงคุกเข่าก่อน โอ้โห ขยันช็อตจังวะมึง เอาสิ เลือดมึงเยอะกว่าเดิมอีก เอาละมึง กูหาแสงสว่างกันแถวนี้เหรอวะ 10 นาทีแล้ว ยังออกจากบ้านไม่ได้เลยครับ มึงช็อตเข้าไป มึงเอากูเลย อุ๊ย โอ้โห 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 ไม่เอาน่า ไม่เอาน่า เพลงมึงเล้าหรือไปเนี่ย โอ้โห นี่ผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่เล่นนะเนี่ย แม่ เจอไปแล้ว1 EA นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่าฮะ อีก EA ทำไมต้องเรียกว่า EA ครับผม เรียกว่า1ตัวได้ไหม บ้านมึงนี่แม่งช็อตทั้งบ้าน เฮ้ย โอ้โห โอ้ อุ้ย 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 มึงเล่นกูเลย มึงเอากูเลย นะ มึงอย่าดิ วิ่งก็วิ่งไม่ได้ในบ้านนะเป็นบ้าอะไรเนี่ย โอ้ my god นี่มึงจะให้กูเดินไปไหน บนบ้านมึงก็โอ้โห โคตรศรีวิไล วิ่งก็วิ่งไม่ได้ มืดก็มืด พระเอกมึงเป็นอะไร โอ้โห บันไดพัง แม่ ขอบคุณพระเจ้า ที่มึงสรรสร้างให้กูมาเล่นเกมนี้ ใครมึงเรียกกูให้กูมาเล่น มึงบอกกูที จากแกน ไม่ต้องอ่านแม่งแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย งูเหรอ งูหรืออะไร เพลงมึงนี่แม่งเบาหน่อยได้ไหมวะ ดังโคตรๆบอกเลย ตรงนี้นะฮะ เอาละมึง บันไดหักนะจ๊ะ แล้วให้กูไปไหนต่อเนี่ย เกมมึงแม่งอธิบายกูหน่อย มึงจะให้กูทำอะไร หาทางออก เดี๋ยว ใครวิ่ง ให้ตายเถอะชีวิต มึงอย่าเงียบสิ มึงอย่าเงียบ กูไม่เงียบหรอก กูไม่เงียบ ฮัลโหล what the fuck ล็อกแล้วหันหลังกูจะเจอไหม ไม่เอาสิครับไม่เอา มึงคิดว่ากูจะเป็นอะไร แล้วอยู่ๆหัวใจเต้น มึงบ้าเปล่า แล้วกุญแจกูอ่ะ กูก็เอามานะเว้ย เอามาเปิดหาอะไรเนี่ย กูจะผ่านไหมฮะ ฮะ มึงจะให้กูผ่านไปไหม เฮ้ย ผมเริ่มสับสนแล้วกับเกมนี้ โอ้โห กูเจอกระดูกขาวโพลนฟอสซิล เอาเถอะมึง กูไม่อยู่ละ กูไปละ มีน้ำห่าอะไรหล่นใส่หน้าด้วยเนี่ย ออกไปดี แล้วนี่เนี่ยเมนใครตก ไม่อยู่แล้วเว้ย โอ้โห ใครจะไปเล่นวะเนี่ย เดี๋ยวดูหรือ โอ้โห ช็อตอีกแล้ว ช็อตอีกแล้วครับ แล้วมึงคิดดูคนดูเขาจะเห็นไหม มึงมาซะเงียบ แล้วแบบ โอ้โห ไม่มี object ไป ให้ตายเถอะชีวิต มึงบิ้ว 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 มึงบิ้วกูไปเลย กูนี่จะเข้าไปมั่วให้มึงดู เอาสิคะ มึงมาเลย เนี่ย มึงก็หยิบไปสิ มึงรออะไร มึงรออะไร โอ้โห โน้ตบุ๊ก <laughs> นั่นโน้ตบุ๊กเหรอวะ อย่าชิบหาย นั่นโน้ตบุ๊กเหรอมึงเหรอ อะไรเนี่ย เอ้า มันเดินทะลุไปข้างหลังไม่ได้ครับ แล้วนี่แหละพัดลม โอ้เย็นดี เฮ้ย เฮ้ย ผมเชื่อว่าทุกคนคงต้องงงแบบผมนะฮะ มาถึงมึงมืด มาถึงมึงออกจากบ้านไม่ได้ แล้วอยู่ๆเป็นอะไร แล้วอีกข้างบนเลยวะเนี่ย มันคืออะไร ไฟฉาย ไฟฉาย กูอยากได้ไฟฉาย นี่บอกเลยไม่ได้ดู spoil มานะครับ เดินมั่วเลย <laughs> โอ้ให้ตายชีวิต มึงจะบิ้วไปไหน มืดก็มืด หรือมันต้องปรับแสงฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม จริงๆมันเป็นภาพใหญ่แหละฮะ แต่มันเห็นมันไม่ใช่ครับผม สเตอริโอ 3D เท่านั้นแหละครับ แม่งเอ้ย detail ก็ปรับหมดแล้วนะเนี่ย brightness ก็ไม่มี อะไรของมึง นี่กูไม่เห็นทางนะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหล็อกอีก เข้าก็เข้าไม่ได้ ออกก็ออกไม่ได้ เอาละฮะ คุณผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ <sighs> นะครับ มึงเอาที่สบายใจเลย กูไม่อยู่ละ <laughs> 15 นาทีนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ของผมก็คือ เกมนี้ผมไม่สามารถที่จะผ่านได้ครับผม ไม่งงมากฮะ ไม่รู้ให้ไปไหนครับผมเนี่ย ดูดิ แม่งมืด แล้วก็แบบ โอ้โห ให้เจอเลือด เจออะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม